กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมสัญญา นิลสุพรรณครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครสวรรค์เขตสามพรรครวมไทยสร้างชาติครับท่านประธานครับท่านประธานครับในเขตพื้นที่ผมนะครับได้แก่อำเภอบรรพตพิสัยอำเภอเก้าเลี้ยวและอำเภอชุมแสงนะครับ ก็เป็นเขตที่มีแม่น้ำ ปิงยมและน่านไหลผ่านนะครับก็มีปัญหาดังนี้นะครับท่านประธานครับบริเวณน้ำแม่น้ำปิงนะครับมีการก่อสร้างฝายชั่วคราว ซึ่งเป็นหินเรียงนะครับซึ่งก่อสร้างมาเป็นเวลานานนะครับตอนนี้เนี่ยที่ฝายกั้นแม่น้ำปิงหัวงานที่สองซึ่งคาบเกี่ยวระหว่างตำบลหูกวางและตำบลหัวดงของอำเภอเก้าเลี้ยวนะครับ และฝายกั้นแม่น้ำปิงหัวงานที่สี่ตำบลบางแก้วอำเภอบรรพตพิสัยนะครับตอนนี้ก็มีการชำรุดนะครับทำให้น้ำไม่ไหลเข้าคลองส่งผลส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนของอำเภอบรรพตพิสัยและอำเภอเก้าเลี้ยวนะครับในส่วนของแม่น้ำยมและน่านนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือปัจจุบันที่ผมเคยได้นำเรียนในสภานี้หลายครั้งก็คือยังไม่มีฝายชั่วคราวที่จะกักเก็บน้ำและชะลอน้ำไว้ในเวลาที่น้ำแล้งนะครับจึงขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับได้พิจารณาในการสร้างฝายชั่วคราวกักเก็บแม่น้ำยมนะครับซึ่งชลประทานนครสวรรค์เองเนี่ยได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วเนี่ย บริเวณตำบลท่าไม้อำเภอชุมแสงมีความเหมาะสมนะครับในการที่ก่อสร้างฝายดังกล่าวจึงฝากเรื่องดังกล่าวไว้ด้วยนะครับเรื่องที่สองครับปัญหาที่ตามมาก็คือเรื่องของเขื่อนป้องกันตลิ่งซึ่งมีปัญหา ถูกแม่น้ำน้ำกัดเซาะนะครับที่วิกฤตเลยก็คือที่ตำบลบางแก้ว หมู่หมู่ที่สองตำบลบางแก้วหมู่ที่สามตำบลบางระหงายหมู่ที่สามตำบลตะสังของอำเภอบรรพตพิสัยนะครับและหมู่ที่ห้าตำบลเกยชัยหมู่ที่สิบสี่ตำบลท่าไม้อำเภอชุมแสง นะครับที่มีวิกฤตอยู่แต่ที่ไม่วิกฤตมีที่เกือบจะวิกฤตนี่ก็มีหลายพื้นที่ครับท่านประธานครับจึงฝากให้ทางกรมเจ้าท่านะครับท่านได้กรุณานำเรือดูดทรายเพื่อที่จะไปขุดลอกนะครับทรายดังกล่าวนะครับเพื่อเปลี่ยนเส้นทางน้ำนะครับสุดท้ายครับท่านปัญหาทั้งหมดนะครับต้องขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นะครับท่านได้ลงพื้นที่เพื่อไปรับฟังปัญหานะครับในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวก็ฝากหน่วยงานส่วนกลางช่วยกรุณา เรื่องดังกล่าวด้วยนะครับขอบคุณครับท่านประธานครับ